คอมเมนต์อยู่ไหนวะ84อันหนอมันอัน49นี่มันอันได้ยังไงอ่ะ เท่าที่หนูเจนุแบบรู้ๆมานะเจนุก็แบบ เนาะ มันอั้นแบบว่า46 49เนี่ยอั้น684ไปเลยจัดสิเจนุจัดแล้ว จัดราคา684มา แต่ใจแอบหวั่นนะแอบหวั่นเพราะรอบเอาตรงๆตั้งแต่คำนวณวิเคราะห์มามีรอบที่แล้วอ่ะที่หลุดสูตรก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้หลุดสูตรมันจะมีตัวเด่นตัววิ่งจะมาตลอดสังเกตปะ ของเลขเจนุอ่ะตัวเด่นอ่ะจะมาทุกงวด นะคะแต่ว่า บางทีก็จับไม่โดนก็มีแต่ว่ารอบที่แล้วจะหลุด รอบที่แล้วอ่ะงวดที่แล้วมีหลุดสูตรแค่ลูกงวดเดียวเจ๊เลยขอแบบสู้กับสูตรต่อนะคะเพราะว่า ก็ยังคาดหวังอยู่ว่าจะออกตามสูตรนะคะแต่ว่าโดยหลักสถิติอ่ะสถิติที่ทุกครั้งที่หวยสัญจรอ่ะ รอบนี้สัญจรตราด แล้ว เจนุกสังเกตมันจะมีเลข6เลข0แล้วก็เลข9สังเกตนะ เวลาที่เจนุก เห็นสัญจรนะคะแต่ เจนุกขออิงสูตรตัวเองถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเจนุกไม่ต้องตามนะแม่เอาจริงๆพูดก่อนนะว่า ไม่มั่นใจเจนุกไม่ต้องตามก็ได้นะคะไม่ต้องตามเลยเพราะว่าเสียดายตังค์นะคะอันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าแม่มั่นใจหรือว่าชอบก็ตามแต่แบบน่ารักน่ารักพอไม่ต้องแบบว่าเงินทองหายากเนาะแม่เนาะ ไม่ต้องแบบเราซื้อแบบพอค่าขนมพอแบบน่ารักน่ารักเจเด่น8ค่ะเจเด่น8ก็แอบกลัวแอบหวั่นอยู่ว่า8จะมาไหมวะเพราะว่า8ไม่ค่อยมาเลย8จะมาหลักร้อยหลังๆอ่ะ8จะมาหลักร้อยนะคะตอนนี้ ก็แอบหวั่น แต่ก็อ่ะ ก็มั่นใจแล้วก็ต้องใส่สุดโอเคอ่ะแม่ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยเดี๋ยวจะดูให้แคปเลยค่ะมานะคะก็ใครนะคะสนใจก็ ขอหัวใจรัวๆค่ะขอคนละหนึ่งแชร์หัวใจรัวๆใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะ ออมเจนุไม่ได้ให้ออมสินเลยตั้งแต่ออมอ่ะ ออมไม่เลิศก็ไม่ได้ให้เลยค่ะ เอาจริงอันนี้คือเจนุวิเคราะห์แล้วก็คาดเดาใช้การวิเคราะห์แล้วก็ใช้การคาดเดาใช้ จับทางวิเคราะห์สูตร คาดเดามีแค่นี้เจนุไม่ได้มีแบบ ไม่ได้รู้ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือแค่ใช้การแบบคาดเดาเอาแล้วก็ จับทางแล้วก็วิเคราะห์เอานะคะว่าความน่าจะเป็น นะคะโอเคขอหัวใจรัวๆค่ะมา ก็ชอบ84แต่ว่าเอาจริงๆพอ8มันไม่ค่อยมาเลย ก็กลัวมันมา49อย่างนี้46อย่างนี้ ก็ลุ้นเอาตรงลุ้นเอานะทุกคนถ้าทุกคนชอบตามก็ตามได้เลยแต่ถ้าไม่มาก็ขออภัยนะคะเราต้องตกลงกันก่อนว่าอย่าโกรธอย่าว่ากันนะ มันเป็นแค่แนวทางเนาะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆว่าตัวเลขจะออกอะไรจริงๆโอเคมาเดี๋ยวให้ capture เลยค่ะ ก็ดูเลขเจนุกแล้วถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูเพื่อเป็นแนวทางไปก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปจริงจังอย่าเพิ่งไปอะไรมากนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้4884มานะบอกเลยว่า ขนลุกพูดแล้วขนลุกเลย ถ้าวันนี้4884มานะขอให้แบบลูกเพจเจนุกแบบหมั่นๆกันทุกคนเลยอะ แบบ84 49 38งบน้อยอะ อ่ะโอเคมาเริ่มค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ Got bad penny ไว้98265 98265หรอ โอเคอันนี้คือใบเขียวนะคะทุกคนใบเขียวก็จะประมาณนี้ แต่เจนุกเอาตรงๆนะวันนี้มีเซนส์เหมือนจะแตก3ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใบเขียวงบน้อยหรือใบฟ้านะคะ วันนี้เหมือนมีเซนส์อะมันเซนส์สะกิดสะกิดนิดนึง ว่าแบบ จะแตก3ตัวปะวะถ้าไม่ออกหามกับเบิ้ลน่ะจริงๆเจนุว่าเจนุจะแตก3ตัว ถ้าไม่ออกเลขหามกับเลขเบิ้ลน่ะแตก3ตัว โอเค